เอ็นดู พีท เปิดสภาพ แก้มบุ๋ม หลังได้ฤกษ์ย้ายเข้าบ้านคืนแรก พีทกันตพร เปิดสภาพ แก้มบุ๋มปรียาดา หลังได้ฤกษ์ย้ายเข้าบ้านคืนแรก ย้ายของกันเหนื่อยมาก เรียกได้ว่าเป็นคู่สามีภรรยาป้ายแดงขวัญใจแฟนคลับจริงๆสำหรับพีทกันตพร และแก้มบุ๋มปรียาดาที่แต่งงานไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ก็เพิ่งจะได้ฤกษ์ย้ายเข้าเรือนหอใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันอย่างจริงๆจังๆ ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พีทกันตพร ก็ได้เปิดโพสต์เผยสภาพชวนเอ็นดูศรีภรรยาหลังย้ายเข้าบ้านคืนแรก โดยงานนี้หนุ่มพีทก็ได้โพสต์ภาพของสาวแก้มบุ๋มขณะที่กำลังนอนหลับปุ๋ยอยู่บนเตียง โดยมีตุ๊กตาหมอนข้างรูปเจ้าบ่าวนอนอยู่เคียง พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวสาวแก้มบุ๋มเอาไว้ว่าภาพที่เห็นเมื่อเช้าก่อนออกมาทำงาน หลังจากการพาเจ้าสาวย้ายเข้าบ้านคืนแรก เราไปทำงานแต่คือมีหมอนข้างไว้ให้เป็นเพื่อนนะ จะได้ไม่เหงา ห้าสิบห้า บวก เมื่อคืนย้ายของกันเหนื่อยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแก้มพี และหลังจากที่โพสต์ถูกเผยออกไปแล้ว เหล่าแฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวความน่ารักชวนยิ้มของทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และระดับอุดมศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาภาพยนตร์แก้มบุ๋มเป็นบุตรสาวคนโตของคุณ ชัยกรสิทธาชัย ซึ่งเป็นนักแสดงและมีน้องชายหนึ่งคนแก้มบุ๋มใช้ชื่อใหม่คือปรียาดาครั้งแรกในละครเสน่หาสัญญาแค้นปัจจุบันแก้มบุ๋มเป็นทั้งนักแสดงและบิวตี้บล็อกเกอร์บนช่องทางโซเชียลของเธอเอง พีทกันตพรหนึ่งในสามทายาทหมื่นล้านของอาณาจักรธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน บางกอกเชนฮอสพิทอลเข้ามาสานกิจการครอบครัวก้าวสู่ปีที่ สิบ นอกจากร่วมขับเคลื่อนขยายโรงพยาบาลเพิ่มยังแตกลายสู่ non-hospital ทำเงินจากน้ำผสมวิตามินสู่สกินแคร์ต่อจิ๊กซอว์เติบโต ธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนถือเป็น sector สำคัญของเมืองไทย และมีมูลค่าตลาดหลายแสนล้านบาทต่อปี เฉพาะรายได้ของโรงพยาบาลเอกชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการตัวเลขระดับ สามจุดสอง แสนล้านบาท ที่มา ศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจ ที ที บี